เราคิดว่าตอนขึ้นให้ FC ขึ้นมาถอดรองเท้า แล้วพอขึ้นมาข้างบนถ้าเราสมมติเราปูกระเบื้อง แล้วก็ ตรงนี้ถือว่าเสียงอะไร สมมติว่า ด้านล่างเป็นที่ของรองเท้าใช่ไหมถอดขึ้นมา มาด้านบนถ้าสมมติเราปูกระเบื้องถ้าร้อนแล้วก็มีรองเท้าสำรองด้านบนอีกที่เราเตรียมไว้ ถอดขึ้นถอดด้านล่างแล้วมาใส่ด้านบนแล้วก็เดินรอบมันถูได้นี่โอเคไหมลุง ลุงจะเท
แล้วแต่เธอ
ฮะ
แล้วแต่เธอจะเลือกปานา
บอก ทางวา
ตอนนี้นะปาทำอะไรคุณสว่างกันแล้ว
เดี๋ยวได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่า
โอ้ที่กำลังเนี่ยมันเป็นต้นใช่ไหม แล้วแต่ต้องกระดมบรรดานะ
ก็ถ้าลุงจะให้เลือกให้ลุงเลือก
เรื่องนะ
เทปูนปูกระเบื้อง
ตอนนี้เลือกเรื่องได้ที่จะประกาศเป็นลงพ่อ
กับปูหญ้า
ถ้าให้เลือกได้
เสียงอะไรเสียงอะไร นะ ไอ้เมื่อกี้ลูกชายโอมบอกว่าแม่ถามโอมวันบวงสรวงน่ะ โอม มาร่วมงานบวงสรวงกับแม่นะลูกแล้วก็ไหว้ปู่
เรียบร้อยนะคะหลังคา กระเบื้องนะคะจากลุงพลนะคะจากที่อดิศร
ว่าไงรู้ไหม
ตัดไม่เป็นทำไม่เป็นนะคะ
ยิ้มหล่อ
ตัดไม่เป็น
ยิ้มหล่อแล้วบอกว่า
ลุงสอนวันนี้ตัดวันนี้เลย
วันไหนแล้วครับแม่ วันที่9 มกราลูก
น้องตัดไปหลายแผ่นหรือยังนี้
ไปตอนกลางคืนลูกมันมืดแม่บอก
แผ่นนั้น
โอมยิ้มเลยบอกครับรับปากก็เด้
อืม
อ
ขอบมัน
รับปากก็จะมา
ส่วนใหญ่จะตัดครึ่ง20 เซนตัดครึ่ง
ก็รอว่า
ทั้งหมดมัน 40 เซน
แม่ว่าเวลาแม่ถ่ายก็
กระเบื้องแผ่นหนึ่งมัน40 เซน
โอมก็ไม่ถ่ายนะลูก
ส่วนใหญ่ลุงจะให้ตัดครึ่ง
โอมก็บอกว่าโอมอายกล้องนะแม่
ปัญหาก็คือเราต้องวัดมันได้ 20 เวลาตัดออกมาเราต้องตัดมันตรงกลาง
โอมก็ทำท่ามองไม่เห็นกล้องแม่ก็ได้ลูกบอกว่า
ถ้ามันตัดไปกินฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็จะไม่เข้า 20
แล้วก็ แม่ว่ามางานก็ใส่แมสด้วยแล้วก็ใส่แว่นตาด้วยลูก
ตอนนี้นะ
น่ากลัวอยู่
เอาวันงานให้ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่แมสด้วยนะ
ป้ากำลังคุยกับคุณลุงนะฮะว่า
ขำ
น้องโอม
แต่ว่าเขารับปากแล้ว
นะครับจะมา วันงานบวงสรวงหรือไม่เนาะนะครับ โอมบอกว่าจะมานะครับ มาตอนมืดๆนะฮะ
กลัวเวลาเห็น
ส่วนน้องเมย์ก็กำลังคุยกับน้องแพรวนะครับ
มันกลัว ความคม ไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นคม
ไวนะลุงบอก
แต่วันนี้มันไม่มีคนช่วย
น่าจะเป็นเรื่องของ
ก็วันละข้างเนี่ยมัน
ช่างไปบอกว่า
นะการวาง
เลยก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ก็เลย
นะจุดวาง
ไม่มีช่วยก็ไม่รู้จะ
นะฮะ
มีคนเล่าอยู่มีแค่ตอนแรก
ท่อที่จะ นะทำ
มีคน
ปูพ่นน้ำนะ
สอนแล้วก็ พี่เสือ
น้องแพรวน่าจะเล่าให้ฟังนะครับ
ก็วนๆสลับไปสลับมา
แล้วทำไมเป็นช่วงไกลยังไงลุง เป็นอย่างนี้บอก
ใช่ เจอแค่นี้
5 คนนะคะตอนนี้ที่ต้องช่วยงาน
ใช่ ที่เหลือก็ทยอย
พรุ่งนี้ที่เหลือก็กลับอีกจะเหลือ
นะมองใกล้ๆนะฮะองค์ปู่นะสง่างามแล้วก็ นะ มีเมตตาสูงมากนะ นะนอกจากมีเมตตาแล้วก็ยังมีบารมีนะครับ มีความสง่างามเนาะนะฮะ
ลุงพล
คน
สาม
เรา
พ่อเปาสามสี่
สี่คน
สี่คน
แอด
แอดไทยก็ไฟ ดูแลไฟทั้งวัน ก็ ทำไฟกับน้ำ
ระบบไฟกับน้ำนะคะ
ก็
อ้าว
มีแค่นี้
มายังไง มายังไง ฮะ สวัสดีครับ ปีโป้ปีโป้มานี่ มานี่แล้วปีโป้แล้ว ปีโป้มานี่แล้ว ปีโป้ปีโป้มานี่แล้วเร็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 วมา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  มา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 ทางนี้มาทางนี้เร็ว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 โอ้น่ารักจัง ว่าไงครับว่าไงออกมาเที่ยวไกลเลย ปกติจะมาถึงแค่นะฮะแถวแถวนู่นนะฮะแถวสวนนะครับ นะแถวแถวข้างสวนหน้าสวนนะฮะหรือไม่ก็ไปแถวศาลาธิดาเศรษฐีเนาะนะครับ แต่วันนี้มาสักไกลเลยนะฮะ โอ้ อ้าวแอะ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  จ๊ะเอ จ๊ะเอจ๊ะเอ มานี่เร็วมานี่เร็วเร็วลงมาลงมาเร็ว <laughs> ผมจะบอกว่าเรากลับกันเถอะเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวแม่ว่ามาสักไกลเลย
คนสั่งย้าย ฟืนเนอะ ถ้าไม่ได้สอนหม้อฟืนมานี้อันนี้ไม่เสร็จนะบันได
ตอนนี้ก็ น้ำเริ่มมืดแล้วนะฮะทุกคนครับ
สวัสดิ์เนี่ย
บอกแล้ว ไม่ได้อดิศรจะพ่อเพื่อนไม่เสร็จแล้วค่ะทีนี้ ท่านไปย้ายของ
โอ้สีทองสวยงามมากนะครับ
อ่ะเพื่อนเอา ลากไปนู่น
พี่แอนเนอะพี่แอนก็ ดาวตลอด
เอาขึ้นนี่บ่
เสือไม่ได้มาเสือน่ะ
โอ้ยอยู่นี่
เอาเลยมีเหรอ
นะเดี๋ยวจะย้ายของนะไปอยู่ที่บันไดจุดที่3แล้วนะทุกคนนะครับ
โอ้
3 คน
หนักมันหนักกัน
หนึ่งสองโอ้หนักเลยหนึ่งสอง
จะลองแมลงมับ
ระวังกล้องระวัง
คนของตามมา
ย้ายย้ายย้ายเอาอะไรไป
FC ครับ ตอนนี้ลุงพลสั่งย้ายนะฮะ จะขนของไปฝั่งโน้นนะฮะ
เดี๋ยวเราจะช่วยกันย้าย
กำลังแรงใจด้วยเด้อ
ทำคลิปนี้ก่อน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพัฒนาค่ะ คนสั่งย้ายแล้ว เราก็ต้องย้ายแล้วนะคะทุกคนนะคะ
นะคุณลุงจะลุยต่อเลยนะฮะ คืนนี้นะครับ จุดที่3ยาวไปเลยนะฮะ เป้าหมายคือ ไม่เสร็จไม่เลิกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู นะรอยยิ้มนะครับที่ ปลูก นะจากดอกเบญจมาศนะฮะหลัง เลข8นะฮะว่าตอนนี้ แล้วหรือยังนะทุกคนนะครับ โอ้เสร็จแล้วโอ้น่ารักจังเลยทุกคน เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ โอ้นะเป็นการออกแบบที่ นะฉลาดมากเลยนะทุกคนนะ จะสังเกตเห็นว่านะครับ นะตรงรอยยิ้มนั้นจะเป็นดอกไม้สีขาวนะครับ เห็นไหมฮะตรงรอยยิ้มกับตานี่เป็นดอกไม้สีขาวนะครับ นะด้านข้างนะก็จะเป็นดอกไม้สี นะชมพูนั่นนะฮะแปลงนี้นะครับส่วนแปลงนี้นะฮะก็จะเป็นดอกไม้ โอ้เขาจะสลับกันนะฮะ นะฝั่งนี้นะฮะตรงรอยยิ้มจะเป็นดอกไม้ นะสีชมพูนะครับผมนะด้านข้างเป็นดอกไม้สีเหลืองนะโอ้นะครับ โอ้นะเราดูวันที่นะดอกไม้บานนะคาดว่านะวันที่9 มกรานะน่าจะนะ เริ่มบานพอดีนะทุกคนนะครับวันงานฉลององค์ปู่นะครับ โอ้นะฮะ สวยงามมากแน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ทีมช่างก็กำลังตกแต่งสีเพิ่มเนาะนะฮะ